สวัสดีค่ะ ตามต่อเลขผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้ะ คุณแม่อยู่เชียงใหม่เฮานี่ละ ได้เลขแล้วจ้ะ ให้มาเป็นแนวทางแล้วเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนเฮานี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งคุณแม่จะให้ตัวใด
นี่เด้อจ้ะ แม่เพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นขออยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ ขอก็เลยส่งมาให้แม่พิมพ์เบิ่ง เพราะว่าแม่พิมพ์ขอไปตั้งแต่หลายวันแล้วล่ะจ้ะ แม่เอ้ย แบ่งปันแหน่เด้อ ซั่นดอก เพราะว่างวดที่แล้วนี่แม่เพิ่นก็ให้มา 09 เนาะจ้ะ เข้าเต็มๆ เมื่อวานถวายของปู่ย่าขอพร เดือน 9 เหนือ รับโชคด้วยกันเจ้า แม่เพิ่นว่า สาธุเด้อจ้ะ ให้เอฟซีได้โชคได้ลาภนำแม่เฮาเด้อ อยู่เชียงใหม่พุ้นล่ะจ้ะ มีน้ำใจแบ่งปันเฮามา งวดที่แล้วก็ได้หลายอยู่จ้ะ บ่แม่นได้สี่ห้าหกหมื่นพุ้นบุ งวดก่อนจั่งได้หลายคักจ้ะ สามโตแตก ได้แสนกว่า งวดนี้ก็ให้แม่ได้เงินแสนคือเก่าเด้อแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่แม่แบ่งปันเอฟซีในช่องเฮานี่ล่ะจ้ะ เพิ่นส่งมาให้ตอนโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ 910 970 โตชอบหลาย 90 กับ 11 จ้ะ งวดนี้ก็ขออย่างคักแล้วแม่ว่า ขอก็สิได้คือเก่านั่นละ แม่พิมพ์ก็เลยดีใจหลายเนาะจ้ะ ฝากมาลงให้เอฟซีเฮาเบิ่ง จะได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะ แม่ชอบเลข 970 917 17 กับ 19 นี่ล่ะจ้ะ ลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางของวันที่ 16 มิถุนายน 2566 เด้อจ้ะ 970 917 17 19 จ้ะ อีกตัวหนึ่งแม่พิมพ์ก็เลยจับคู่ เพราะว่าแม่พิมพ์ก็มักแฮงเด้อแม่ 07 จ้ะ เลขบ่หลายโตเด้อจ้ะ ซื้ออยู่ในนี้ แม่เพิ่นจะบ่ถิ่มเก้าจักเทื่อ เพิ่นซื้อเลขยามใด เพราะว่าเป็นเลขนำโชคเนาะจ้ะ งวดที่แล้วก็ฝันเห็นพ่อหลวง ร.9 แม่เพิ่นก็เลยถืก 9009 นั่นล่ะจ้ะ งวดนี้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภหลายๆ คือเก่าเด้อแม่เด้อ ขอบคุณคุณแม่หลายๆ จ้ะ ผู้ใหญ่ใจดีเฮานี่ละ ที่แบ่งปันมาในช่องเฮานี่ล่ะจ้ะ ให้ได้โชคได้ลาภนำทุกคน 970 917 17 19 07 แคปไว้เบิ่งจ้ะ เลขมีอยู่ส่ำนี่ล่ะจ้ะ ก็ถืกทุกงวดพร้อม นี่ล่ะจ้ะ มักแฮงแม่ลาวว่า
ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆ เด้อ งวดนี้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนำแม่เฮาเด้อจ้ะ ให้แม่ถูกเป็นแสนอีกคือเก่าเด้อจ้ะงวด มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ